สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องรักเลข ชาแนล นะคะ ก็จะมาลงสูตรเด่นบนวิ่งบนนะ สักสองสูตร เดินดีนะคะ ถ้าถ้าชนกันสองสูตรนี้เราจับ จับวิ่งหรือจับเป็นตัวเด่น แล้วก็จับหาตัวอื่นมาประกบได้นะ แต่ถ้าไม่ชนกันก็เป็นสี่ตัว จับไขว้ไปไขว้มานะคะ ก็เข้านะคะ เริ่มมาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรแรกใช้หลักหมื่น บวกสิบบน แล้วก็บวกด้วยหน่วยบน บวกสิบล่างครั้งที่สาม สองครั้ง แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะคะ บวกได้เท่าไหร่บวกไปอีกสองแต้ม หมื่นบวกสิบบวกหน่วย แล้วก็บวกสิบล่างครั้งที่สามครั้งที่สามนะคะ สองครั้ง บวก แล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่นะคะ บวกได้เท่าไหร่ ได้ห้า ก็เพิ่มไปอีกสองแต้มเป็นเจ็ด เลขออกห้าแปดสาม ถูกที่ห้า อันนี้ สามบวกแปด แล้วก็บวกได้สาม แล้วก็บวกได้แปดสองครั้งคือเลขหก แล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่นะคะ บวกกันได้สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ได้หนึ่งบวกอีกสองแต้มเป็นสาม ได้เด่นหนึ่งกับสามนะ เลขออกสาม สาม สอง ก็ถูกที่สามต่อไป สองบวกสามบวกสอง แล้วก็บวกได้ศูนย์ สองครั้งเป็นศูนย์ แล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่ ได้ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปด บวกมาอีกสองแต้มเป็นแปดกับศูนย์นะคะ เลขออกเจ็ด ศูนย์ สาม ก็ถูกที่ศูนย์หลักสิบต่อไปสี่บวกศูนย์บวกสาม บวกสามสองครั้งเป็นหก แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ด บวกอีกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสี่ ได้สี่เดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นสี่กับหก เลขออกหกหกเก้านะคะ ก็ถูกที่หก ที่หลักร้อยด้วยแล้วก็หลักสิบต่อไปแปดบวกหกบวกเก้า บวกเจ็ดสองครั้งเป็นสี่แล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่ ได้ สิบสี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกอีกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด ได้แปดบวกไปอีกสองแต้มเป็นแปดกับศูนย์ เลขออก หนึ่งศูนย์หกก็ถูกที่ศูนย์หลักสิบ หกบวกศูนย์ อ่ะหลักหมื่นคือหนึ่งบวกศูนย์บวกหก เป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งคงที่ เป็นแปด แปดบวกอีกสองแต้มเป็นศูนย์นะคะเลขออกหนึ่งศูนย์หกก็ถูกที่ศูนย์เหมือนเดิมนะ หลักสิบ ต่อไป หลักหมื่นคือหนึ่ง สิบศูนย์ หน่วยหกแล้วก็สี่สองครั้ง บวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก ได้เด่นหก เพิ่มไปอีกสองแต้มเป็นหกกับแปด เลขออกเจ็ดแปดเก้าก็ถูกที่แปดนะ สอง บวกแปดบวกเก้า บวกห้าสองครั้งเป็นศูนย์แล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่ ได้ สิบ สิบเก้ายี่สิบได้ศูนย์นะคะเดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า ถูกที่ศูนย์นะคะศูนย์หลักสิบ ต่อไปเจ็ด บวกศูนย์บวกห้าเป็นสิบสองบวกศูนย์ สิบสองบวกอีกหนึ่งเป็นสาม สามเดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นสามกับห้านะคะ เลขออกศูนย์เก้าสามก็ถูกที่สามหลักหน่วย ต่อไปสี่บวกเก้าเป็นสิบสามบวกอีกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็น เจ็ดนะคะอันนี้ห้าสองครั้งเป็นศูนย์ไม่มีค่า เจ็ดเดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นเจ็ดกับเก้า เลขออกหนึ่งเก้าหกก็ถูกที่เก้า หลักสิบนะคะ ต่อไปห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่บวกอีกหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ได้เด่นหนึ่งกับสามนะคะบวกไปอีกสองแต้ม เลขออกห้าหนึ่งเก้า มาที่หนึ่งหลักสิบ ต่อไปหนึ่ง บวกหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด บวกอีกแปดเป็นสิบเก้า แปดก็คือตัวนี้นะคะสี่สองครั้ง สิบเก้าบวกอีกหนึ่งเป็น ศูนย์ ได้เด่นศูนย์เดินหน้าไปอีกสองแต้มเป็นศูนย์กับสอง ออกสี่หนึ่งหนึ่งวันนี้ไม่มานะคะผิด ต่อไปเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด บวกศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ดแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่เป็นสิบสอง ได้เด่นสองบวกอีกสองแต้มนะคะเป็นสองกับสี่ เลขออกสี่หนึ่งเจ็ดก็ถูกที่สี่นะคะมาหลักร้อย ต่อไปงวดนี้นะคะวันที่หนึ่งมีนาคม เก้าบวกหนึ่งบวกเจ็ด เก้าบวกหนึ่งบวกเจ็ดแล้วก็บวกได้สองสองครั้งเป็นสี่แล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่นะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกอีกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง เป็นสองเด่นสองนะคะกับสี่ จะมาตัวไหนนะ ก็มีสิทธิ์มาได้ทั้งสองตัวนะคะ มีสิทธิ์มาได้ทั้งสองตัวนะคะ สำหรับจุดนี้ก็ สถิติก็ตามนี้เลยนะ ผิดงวดนี้นะที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็กลับมาเข้างวดที่ผ่านมา งวดนี้ได้สองกับสี่นะคะเป็นตัวเด่นแล้วก็มาดูอีกสูตร สูตรหนึ่งนะคะ อันนี้ใช้หลักแสนบวกสิบบนบวกได้เท่าไหร่ก็เดินหน้าไปอีกหนึ่งแต้มนะ บวกกันได้สามกับสี่เลขออกห้าแปดสามได้หนึ่งกับสองเลขออกสามสามสอง อ่าอันนี้ ได้สามกับสี่อันนั้นได้ห้ากับเจ็ด ก็ จับ ไม่ได้นะได้คู่โต๊ด ส่วนอันนี้ได้หนึ่งกับสามนี่ได้หนึ่งกับสองก็ถูกสามสามสองนะ จับสองคู่ สองชุดนี้ถ้าเลขชนกันปุ๊บ จะมาตัวหนึ่ง แต่ถ้าไม่จนไม่ชนนะคะโทษทีถ้าไม่ชนก็จับไขว้กันนะคะ จับเป็นสี่ตัวสลับไปมานะคะ มันห่างกันมองไม่เห็นสองกับสาม นี่แปดกับศูนย์ใช่ไหมถูกศูนย์สามไขว้กัน อันนี้สี่กับหกอันนี้เก้ากับศูนย์ก็ถูกหกเก้า อันนี้แปดกับศูนย์ศูนย์กับหนึ่งชนที่ศูนย์ นะคะ แปดกับศูนย์ชนที่ศูนย์แล้วก็มาหนึ่งด้วย อันนี้ก็แปดกับศูนย์ชนที่หก หกกับศูนย์ก็ถูกศูนย์หก นะคะดูดีๆนะอันนี้เก้ากับศูนย์ อันนี้แปดก็ถูกแปดเก้านะคะศูนย์สองเก้าศูนย์ ชนที่ศูนย์ถูกวิ่งถ้าวิ่งนะอันนี้สามกับห้า ชนที่สามนะคะ ออกศูนย์เก้าสาม แล้วก็เจ็ดกับเก้าออกหนึ่งเก้าหกอันนี้เจ็ดกับ แปดอันนี้ผิด ก็หนึ่งกับสามนี่ศูนย์กับหนึ่งชนที่หนึ่งออกห้าหนึ่งเก้า นี่ศูนย์กับสอง อันนี้ผิด ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะผิดชนกันเลยนะ แล้วก็สองกับสี่ งวดที่แล้วชนสี่นะคะออกสี่หนึ่งเจ็ด ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ สำหรับงวดนี้ หลักวิธีคิดนะคะหลักแสนบวกสิบบน แสนบวกสิบบนสองบวกหนึ่งได้สามเดินหน้าไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสี่เลขออกสี่หนึ่งเจ็ดถูกที่สี่นะคะ ห้า งวดนี้นะคะห้า หลักแสนคือห้า ห้าบวกด้วยสิบบนคือห้าบวกหนึ่ง ได้หกเดินหน้าไปอีกหนึ่งแต้มเป็นหกกับเจ็ดนะคะ เลขไม่ชนนะคะอันนี้ได้สองกับสี่นี้ได้หกกับเจ็ด ก็จับคู่ไปนะสองหกสองเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดแล้วก็ กลับนะคะ สองหกสองเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดสี่ตัวกลับก็เป็นแปดตัว ตัดดับตัวไหนดับก็เล่นน้อยหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ สองชุดนี้โอเคนะจับคู่มีสิทธิ์ สำหรับคลิปนี้ก็ให้สูตรเด่นบนนะสองสูตรให้ไปจับดู ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ